สวัสดีค่ะนักศึกษาที่รักทุกคนนะคะวันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่เราจะมาเรียนรู้นะคะเติมเต็มความรู้มาติวเข้มในวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะสค22020ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะโดยจะพบกับครูออนกับครู
ครูอีฟค่ะ
อีฟนะคะ ของ ทั้งสองท่านเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อจากเมื่อคราวที่แล้วนะคะเมื่อคราวที่แล้วเราติวเข้มไป15ข้อวันนี้ก็จะมาอีก15 ข้อนะคะวันนี้ก็จะมาถึงในเรื่องของ
15 ข้อค่ะ
วีรสตรีวีรบุรุษในสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรีนะคะก็จะกล่าวถึงสมเด็จพระสุริโยไทยพระสุพรรณกัลยาขุนรองปลัดชูชาวบ้านบางระจันนะคะ พระยาพิชัยดาบหักนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของ มรดกไทยนะคะประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ ศิลปะไทย สถาปัตยกรรมการมาอนุรักษ์มรดกไทยแล้วก็จนถึง สงคราม ช้างเผือกการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มติวเข้มกันเลยนะคะครูอีฟคะ
ค่ะก็ต่อจากข้อที่15ครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ
เริ่มจาก ใช่ค่ะ
อ่ะ ครั้งนี้ก็คุยกับครู ออนนะคะก็มาเพิ่มเติมให้อีก15ข้อนะคะเป็นข้อที่16ถึงข้อที่30ค่ะ
ในข้อ16นะคะซึ่งต่อจากเมื่อคราวที่แล้วนะคะ ข้อ16นี้เขาก็จะถามว่าพระสุริโยไทย คอขาดบนคอช้างช่วยปลุกจิตสำนึกกับเยาวชนไทยให้เห็นคุณค่าด้านใดนะคะก็จะมีคำตอบให้เลือกเนี่ย4ข้อข้อกอความรักข้อขอความอดทนข้อคอความเสียสละข้ององูความกล้าหาญนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือในเรื่องของความกล้าหาญเพราะว่า พระสุริโยไทยเนี่ยเป็นพระมเหสีของพระมหาจักรพรรดิซึ่งเป็นกษัตริย์ในรัชกาลที่15ของกรุงศรีอยุธยานะคะซึ่งพระองค์ก็ ทรงพระมหาจักรพรรดิเนี่ย ก็จะไปสู้รบกับ พระเจ้าแปรแต่ปรากฏว่าช้างของ พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ได้เสียหลัก ก็หันหลังกลับแล้วก็พระสุริโยไทยก็เห็นว่าพระสวามีนั้นทรงเพลี่ยงพล้ำต่อพระเจ้าแปรก็เลยขับช้างเนี่ยไปขวางช้างของพระเจ้าแปรไว้ ซึ่งพระเจ้าแปรก็เลยได้ทีฟันคอ ขาดนะคะก็คือตั้งแต่พระอังสาก็คือ ตรงไหล่หรือบ่าเนี่ย พาดมาถึง ตรงราวนมผันนมนะคะ ที่เขาบอกว่าขาดล่องแร่งอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระสุริโยไทยนั้นท่านออกศึกเนี่ยแต่งตัวเป็นชาย นะคะพระเจ้าแปรก็ไม่รู้ว่าเป็นหญิง พอรบเสร็จอะไรเสร็จก็คือ ท่านพระองค์ท่านก็สวรรคต บนคอช้างทันทีเลยนะคะอันนี้ก็คือแสดงถึงความกล้าหาญของพระสุริโยไทยค่ะ ค่ะต่อไปค่ะครูอีฟค่ะก็
ข้อ 17 นะคะ
ค่ะ
พระสุพรรณกัลยาใช้ชีวิตเป็นองค์ประกันอยู่ในหงสาวดี ควรได้รับการยกย่องด้านใด กอไก่ความรัก ขอไข่ความอดทน คอควายความเสียสละ งองูความกล้าหาญ
ค่ะอันนี้นะคะคำตอบก็คือความเสียสละซึ่งพระองค์พระสุพรรณกัลยาเนี่ยจะต้องเปลี่ยนองค์ประกันระหว่างพระนเรศวรนั้นจะเป็นองค์ประกันก่อนนะคะครั้งแรกเนี่ยไปอยู่ที่หงสา แล้วพอเสร็จสับก็พระองค์จะต้องไปเปลี่ยนพระสุพรรณกัลยาเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวประกันเป็นองค์ประกันให้พระนเรศวรนั้นกลับมากรุงศรีอยุธยานะคะก็เป็น
ค่ะ
คำตอบข้อนี้ก็คือความเสียสละค่ะ ค่ะต่อไปค่ะ
ค่ะต่อไปเป็นข้อ 18 นะคะ ขุนรองปลัดชูรวบรวมไพร่พลต่อต้านการบุกครองของกองทัพพม่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสงครามใด กอไก่เก้าทัพ ขอไข่ ศึกยุทธหัตถี คอควายพระเจ้าอลองพญางองูพระเจ้าตากสินมหาราช
ค่ะอันนี้นะคะขุนรองปลัดชูนี่ก็จะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ บุคคลหนึ่งนะคะซึ่งท่านก็ได้รวบรวมไพร่พลนั้น ต่อต้านการ บุกครองของพม่านะคะ ถามว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสงครามใดคำตอบก็คือของพระเจ้าอลองพญาค่ะคือข้อคอควายค่ะข้อนี้นะคะต่อไปข้อ 19
ข้อ 19 ค่ะ
ค่ะ
ผู้ใดตั้งค่ายบางระจันเพื่อขัดขวางการรุกรานของพม่า กอไก่ นายแท่นกับนายดอก ขอไข่ นายโชติกับนายเมือง คอควาย นายอินกับนายดอกแก้ว งองู นายทองเหม็นกับนายทองแสงใหญ่
ค่ะเราจะเห็นว่านะคะนักศึกษาคงจะเห็นแล้วว่าบุคคลทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นบุคคลหนึ่งที่ อยู่ในค่ายบางระจันซึ่งเป็น บุคคลสำคัญที่ได้ต่อสู้นะคะรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับ ผู้คนในบางระจันแล้วก็ป้องกันค่ายไว้ได้อย่างเหนียวแน่นแต่คนที่ตั้ง นะคะตั้งค่ายบางระจันเนี่ยก็คือ นายทองเหม็นกับนายทองแสงใหญ่ค่ะ คำตอบก็คืององูค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 20 นะคะ พระยาพิชัยดาบหักได้รับการยกย่องสรรเสริญในเรื่องใด กอไก่เป็นผู้มีความอดทน ขอไข่เป็นผู้มีความเสียสละ คอควายเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญ งองูเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดี
ค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะเห็นว่าทุกข้อเนี่ย มันถูกหมดคือทั้งเป็นผู้มีความอดทนที่จะต่อสู้กับพม่าเป็นผู้ที่มีความเสียสละนะคะเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญแล้วก็เป็นผู้ที่มีความจงรักภักดี นะคะแต่ข้อที่ถูกที่สุดก็คือเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญเนื่องจากว่า พระยาพิชัยดาบหักเนี่ยสู้รบกับพม่านะคะถึงแม้ว่าดาบหักเนี่ยแต่จนดาบหักนะคะ จึงได้รับฉายาว่าพระยาพิชัยดาบหักนะคะต่อสู้จนดาบหักแล้วก็ ถึงแม้ว่าดาบหักก็ยัง มีชัยชนะต่อพม่านะคะเพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 21 นะคะ ข้อใดคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมีประวัติความเป็นมาและร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์ปรากฏอยู่ กอไก่ศิลปวัตถุ ขอไข่โบราณวัตถุ คอควายโบราณสถาน งองูศิลปหัตถกรรม
ข้อนี้ก็ตอบว่านะคะโบราณสถานก็คือข้อคอควายนะคะก็หมายถึง สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมามีประวัติความเป็นมาแล้วก็มีร่องรอยนะคะในสิ่งที่มนุษย์สร้างมาแล้วก็ยังปรากฏอยู่ณเวลานี้นะคะอันนี้ก็คือโบราณสถานคำตอบก็คือคอควายค่ะโบราณสถาน ค่ะข้อต่อไป
ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 22 นะคะ ข้อใดอธิบายความหมายของพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญได้ถูกต้อง กอไก่เป็นพิธีคัดเลือกพระโคเพื่อใช้ในการเสี่ยงทาย ขอไข่เป็นพิธีสิริมงคลเพื่อสร้างขวัญกำลังใจชาวนา คอควายเป็นพิธีเริ่มการไถนาเพื่อเสี่ยงทายการเกษตร งองูเป็นพิธีทำขวัญเมล็ดพันธุ์พืชเพื่อเป็นมงคลก่อนการปลูก
ค่ะนักศึกษาคง คิดว่าข้อนี้ครูว่านักศึกษาคงตอบได้ถูกกันแล้วค่ะคำตอบของข้อนี้ก็คือ ขอไข่เป็นพิธีสิริมงคลเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวนานะคะเราจะเห็นว่า ในพิธีนี้พระมหากษัตริย์ได้เสด็จด้วยเพื่อ ให้ขวัญและกำลังใจกับชาวนาซึ่งเป็นเกษตรกรสำคัญของ ปวงชนชาวไทยนะคะพระองค์ก็จะเสด็จทุกปีนะคะในพิธี จรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือขอไข่เป็นพิธีสิริมงคลเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับชาวนาค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 23 นะคะ ข้อใดหมายถึงการแสดงออกถึงความงอกงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความกลมเกลียว ก้าวหน้าของชาติ และศีลธรรมอันดีงาม กอไก่ค่านิยม ขอไข่คุณธรรม คอควายจริยธรรม งองูวัฒนธรรม
ค่ะ ข้อนี้นะคะอย่างค่านิยมเนี่ยก็คือทัศนะของคนนะคะหรือสังคม ที่มีต่อการกระทำต่างๆนะคะในคุณธรรมก็หมายถึงความดีงาม ที่ต้องปลูกฝังนะคะ ในด้านจิตใจอย่างเช่น ความกตัญญูความขยันความประหยัดความซื่อสัตย์อันนี้คุณธรรม จริยธรรมก็คือกริยามารยาทหรือการประพฤตินะคะที่ การแสดงออกต่างๆนะคะที่ทางสังคมต้องการหรือปรารถนานะคะในเรื่องของวัฒนธรรมก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะอย่างเช่นภาษาศิลปะ นะคะหรือกฎหมายเพราะนั้นถามว่าการแสดงออกถึงความงอกงามความเป็นระเบียบเรียบร้อยความกลมเกลียวหรือความก้าวหน้าของชาติและศีลธรรมอันดีนี้ก็ตอบว่าข้ององูค่ะวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 24 นะคะ ข้อใดไม่ใช่วรรณกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยา กอไก่ลิลิตพระลอ ขอไข่ลิลิตยวนพ่าย คอควายลิลิตคำหลวง งองูลิลิตองค์การแช่น้ำ
นะคะ ลิลิตพระลอลิลิตยวนพ่ายลิลิตองค์การแช่งน้ำอันเนี้ย เป็นวรรณกรรมในสมัยกรุงศรีอยุธยาหมดทั้ง3อันยกเว้นคือลิลิตคำหลวง นะคะเพราะนั้นข้อนี้จริงๆแล้วมันคือมหาชาติคำหลวงถ้าเป็นคำตอบที่ถูกนะคะแต่จริงๆแล้วเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่วรรณกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะคำตอบก็คือลิลิตคำหลวงค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ค่ะ ข้อ 25 นะคะ โคลงยอพระเกียรติพระเจ้ากรุงธนบุรี ให้คุณค่าสำคัญซึ่งแตกต่างจากวรรณกรรมทั่วไปอย่างไร กอไก่บอกเล่าประวัติศาสตร์กรุงธนบุรี ขอไข่บอกเล่าประวัติเส้นทางการเดินทัพ คอควายบอกเล่าประวัติศาสตร์ไทยรบพม่าเสียตอนเสียกรุงครั้งที่สอง งองูบอกเล่าประวัติพระเจ้ากรุงธนบุรีตั้งแต่ประวัติจนสวรรคต
ค่ะ ข้อ 25 นี้นะคะคำตอบก็คือ บอกเล่าประวัติเส้นทางการเดินทัพนะคะจาก จันทบุรี ถึง ธนบุรี นะคะจากจันทบุรีนะ มาถึงธนบุรี นะคะแล้วก็จนกระทั่งพระองค์ทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงหรือเป็นราชธานีนะคะในสมัยของพระองค์นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือบอกเล่าประวัติเส้นทางการเดินทัพค่ะคือขอไข่
ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 26 นะคะ ข้อใดคือลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมกับประติมากรรมไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรี กอไก่ รูปปั้นศิลปะตะวันตกอันดีงาม ขอไข่ คล้ายคลึงกับศิลปะอเมริกาดูยิ่งใหญ่ คอควายมีลักษณะเหมือนศิลปะยุโรปเรียบหรู งองู ผสมผสานศิลปะเขมรยิ่งใหญ่งดงาม
ค่ะ อันนี้ก็คือคำตอบ ที่ถูกที่สุดก็คือข้ององูค่ะ ผสมผสานศิลปะเขมร ซึ่ง จะเห็นรูปทรงต่างๆนะคะ ก็คล้ายๆกับของเขมรนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ ผสมผสานศิลปะเขมรให้มันดูยิ่งใหญ่และก็งดงามนะคะ
ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ 27 นะคะ บุคคลใดที่แสดงออกถึงความภาคภูมิใจในมรดกไทย กอไก่ แก้วใจทักทายผู้ใหญ่ด้วยความนอบน้อม ขอไข่ นิตาติดต่อประสานงานด้วยวาจาสุภาพ คอควาย วิษณุพาครอบครัวไปเที่ยวปราสาทเขาพระวิหาร งองู กานดาโพสต์เฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์พระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล
ค่ะ ข้อนี้ก็คือคำตอบข้ององูนะคะ การดาโพสต์เฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์พระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล ซึ่ง ถือว่าเป็นมรดกของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าอย่างปราสาทเขาพระวิหารนี้ก็เป็นของใครคะ เป็นของ เขมรใช่ไหมคะ ประเทศเพื่อนบ้าน จริงๆแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ย ระบุไว้ว่า เป็นของประเทศไทย เพราะทางขึ้นอยู่ที่ไหนคะครูอีฟอยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วพอ ประวัติศาสตร์ผ่านพ้นไปนะคะ กลับกลายเป็นว่า เขาพระวิหารนี้ เป็นของประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็คือประเทศเขมรค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบอันนี้ก็คือข้ององูนะคะ การดาโพสต์เฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์พระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ ทีนี้นักศึกษามาดูนะคะ ข้อ 28 ต่อนะคะ ในเรื่องของที่คำถามถามว่า ช้างเผือกย่อมเกิดสำหรับบุญบารมีของพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็น เจ้าเมือง พระเจ้าหงสาวดีได้บำเพ็ญธรรม ให้ไพบูลย์คงจะได้ช้างเผือกมาสู่บารมีเป็นมั่นคง อย่าได้ทรงวิตกเลย ข้อความนี้สัมพันธ์กับเหตุการณ์ใดทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะมีข้อกอไก่นะคะ สงครามเก้าทัพ สงครามช้างเผือก สงครามยุทธหัตถี แล้วก็ข้องูสงครามพระเจ้าบุเรงนอง นั้นคำตอบข้อนี้ก็คือสงครามช้างเผือกนะคะ ซึ่ง พระมหา พระเจ้าบุเรงนองเนี่ยส่งเครื่องราชบรรณาการมาเพื่อขอช้างเผือก กับพระมหาจักรพรรดิ เพราะนั้นพระมหาจักรพรรดิเนี่ยก็จะมีสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็จะให้ฝ่ายหนึ่งก็ไม่ให้นะคะฝ่ายหนึ่งก็กลัวว่า เดี๋ยวถ้าไม่ให้ก็จะส่ง ยกทัพมาตีนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็ ไม่ให้เพราะนั้น พระมหาจักรพรรดิก็ทรง พิจารณาแล้วก็ส่งพระราชสารเนี่ยกลับไปแล้วก็บอกว่า เป็นที่มาของคำนี้แหละว่าช้างเผือกย่อมเกิด สำหรับบุญบารมีของพระเจ้าแผ่นดินนะคะผู้เป็นเจ้าของเมืองถ้า พระเจ้าหงสาวดีเนี่ยได้บำเพ็ญธรรมแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยก็จะได้ช้างเผือกมาเป็นคู่บารมีเหมือนกันนะคะวันนั้น ก็ตรงเนี้ยคือบอกเกิดสงครามช้างเผือก นะคะตรงนี้คือข้อขอไข่เป็นสงครามช้างเผือกนะคะ ค่ะต่อไปข้อ29นะคะ
29 ค่ะ ข้อใดคือเหตุการณ์ของสงครามช้างเผือก กอไก่ พระราเมศวรขอช้างเผือก พระเจ้าบุเรงนอง ขอไข่ กรุงหงสาวดีขอช้างเผือกคู่บารมีสมเด็จพระจักรพรรดิ คอควาย สมเด็จพระมหาจักรพรรดิขอช้างเผือก พระเจ้าบุเรงนอง งองู พระเจ้าบุเรงนองขอช้างเผือก สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ
ค่ะถ้านักศึกษาฟังครูอธิบายเมื่อข้อ28ที่ผ่านมาเนี่ยนักศึกษาจะตอบได้เลยแหละว่าข้อนี้มันตอบข้อว่าอะไรใช่ไหม คำตอบข้อนี้ก็คือพระเจ้าบุเรงนอง ขอช้างเผือกสมเด็จพระมหาจักรพรรดินะคะที่มีเครื่องบรรณาการมาแล้วก็ ทรงขอช้างเผือก2เชือกกับ พระเจ้าพระมหาจักรพรรดิตอนนี้พระมหาจักรพรรดิก็ไม่ได้ให้ก็มีราชสารต่อไปว่าถ้าเผื่อว่าบำเพ็ญธรรม ให้เป็นที่ไพบูลย์เมื่อไหร่เนี่ยช้างเผือกก็จะมาสู่บารมีของพระเจ้าบุเรงนองเพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือข้ององูพระเจ้าบุเรงนองขอช้างเผือก สมเด็จพระมหาจักรพรรดิค่ะคุยคะข้อนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะข้อที่
สำหรับในวันนี้
30 นะคะ
ค่ะ
เพราะเหตุใดจึงทำให้เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง กอไก่ กองทัพพม่าล้อมกรุงอยู่นาน ขอไข่ พม่าใช้กลอุบายให้พญาจักรีมาเป็นไส้ศึก คอควาย สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ไม่ทรงยอมมอบช้างเผือก งองู เกิดความขัดแย้งระหว่างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับเจ้าเมืองสุพรรณ
ค่ะอันนี้นะคะอย่าง กองทัพพม่าล้อมกรุงอยู่นานเนี่ยจริงแล้วพม่าเนี่ยล้อมกรุงเราตั้ง9เดือนก็ยังไม่สามารถที่จะตี ให้กรุงศรีอยุธยาแตกได้เลยนะคะ แต่มาเสียกรุงเพราะว่าพม่าใช้กลอุบายให้พระยาจักรีมาเป็นไส้ศึกนะคะ พอ มาเป็นไส้ศึกเสร็จเนี่ยมาอยู่ที่กลับมาอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ย พระเจ้าพระยาจักรีเนี่ยก็จะเปลี่ยน สลับพลกำลังพลนะคะสลับไปสลับมาจนกระทั่ง แต่ละกลุ่มแต่ละก้อนนั้นอ่อนแอลงพออ่อนแอปุ๊บนะคะก็ พอพม่าได้เวลาที่ส่งสัญญาณกันเนี่ยก็เปิด ประตูเมืองให้พม่าเข้ามาตีจนกระทั่งทำให้เราเนี่ยเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ในเวลานั้นเพราะนั้นคำตอบ ข้อนี้ก็คือพม่าใช้กลอุบายให้ พระยาจักรีนั้นมาเป็นไส้ศึกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรายังไม่เสียกรุง ไม่โดนพม่าโจมตีในครั้งนี้อีกประมาณสักไม่กี่เพลานะคะก็น้ำก็จะหลากแหละพม่าก็จะต้อง กลับถอยทัพกลับแหละทีนี้บังเอิญว่าเราโชคไม่ดีนะคะเรามี เราแตกความสามัคคีแล้วก็มีคนมักใหญ่ใฝ่สูงทรยศต่อประเทศชาติก็คือมาเป็นไส้ศึกให้กับพม่าเราก็เลยทำให้เราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะคะและจำได้ไหมคะว่าเราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเมื่อไหร่ นักศึกษาทบทวนดูซิว่าเราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเมื่อไหร่นะคะก็เสียกรุงครั้งที่หนึ่งคือพ.ศ. 2112นะคะ เพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือพม่าใช้กลอุบายให้พระยาจักรีมาเป็นไส้ศึก เป็นยังไงคะวันนี้ นักศึกษาตอบถูกสักกี่ข้อเอ่ย นะคะก็ไปทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะในสิ่งที่ครูอีฟกับครูออนได้ ติวเข้มในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ สองครั้งที่เราผ่านกันมานี่คือ30 ข้อแล้วนะคะ10 ครั้งละ15 15 30 ข้อก็จะมีอีกหนึ่งครั้งที่เราจะต้องมาพบกันอีกก็คืออีก15 ข้อ ในข้อสอบของวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยเราจะมีข้อสอบทั้งหมด เท่าไหร่เอ่ยกี่ข้อคะ
40 45ข้อไหมคะ
ทั้งหมดที่เราสอบจริงๆอ่ะจะมีทั้งหมด40 ข้อ นะคะข้อสอบจริงๆที่เราสอบปลายภาคเนี่ย40 ข้อ นะคะ
แต่ว่าเราก็ครูก็นำมาติวให้นักศึกษา45ข้อเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ ค่ะเพิ่มเติมให้อีกนะคะก็อย่างที่ครูบอกนะคะอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนแล้วก็อ่านหนังสือนะคะพยายามทำข้อสอบของเราให้ดีที่สุดอ่านให้เข้าใจแล้วก็จะได้มาคุยกับเพื่อนๆนะคะมีปัญหาต่างๆถกปัญหากันในระหว่างกลุ่มเพื่อนหรือกับพวกครูนะคะมีอะไรก็สอบถามแล้วก็ สนุกสนานกับการเรียนนะคะเราก็จะมีความสุขกับการเรียนแล้วก็ทำข้อสอบได้มากที่สุดนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องครูอีฟกับครูออนก็ต้อง สวัสดีนักศึกษาทุกคนก่อนนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ